รักคุณจริงๆ
โคตรซึ้งเลย ใบหน้าจริงใจ น้ำเสียงจริงจัง นี่แหละรักครั้งแรกที่แหกหัวใจพี่มีเท่าไหร่ให้หมด
เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็เร็ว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 วู้ฮู้ เยี่ยมไปเลย
แล้วก็เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว อุ้ย เพียบเลยอ่ะ
อืม
มีอะไรคู่อาฆาต
เป็นไงบ้าง ขอโทษทีนะเล่นหนักไปหน่อยอะ
เออ นี่ถ้าไม่เพราะมีโต๊ะขวางเอาไว้แล้วก็ฉันโดดเตะปากเธอกลิ้งไปแล้ว
นี่ฉันไม่ได้มาหาเรื่องนะฉันอยากมาเรียนการแสดงอะ
เฮ้ยฉันไม่ว่าง เยอะให้ปิดไว้ก่อน ในเมื่อเรามีอุดมการณ์เดียวกันผมพร้อมให้คำปรึกษาคุณได้ทุกเมื่อทุกเวลาว่างอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วไม่เคยมีงานเลยรอสักครู่นะครับแหวบ โอ้ยว้าวเงินมากมายโอ้ยรับเละ รับเละรับเละรับเละเฮ้ยโอ้จะโอ้ยล่วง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 เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเฮ้ย
อ่ะหนึ่งสองสาม อีกทีนะหนึ่งสองสาม เออนับสิแล้วก็
หนึ่งสองสาม
เออนับเลยนับเลย
โอ้โห
สองสาม
เออ
โอ้
สองสาม
โอ้ ว้า ว้าชุดนี้มอซอเหลือเกินไม่ได้ เธอก็ดูดีเราจะดูเลวกว่าเธอไม่ได้อ่าต้องดีคือคือกัน
ทำไมแต่งตัวนานจังเลยอ่ะแล้วนี่
เออเอออย่านะ
เน็กไทอ่ะ
อืมเออขอบคุณครับ
สวยดีนี่
รับเงินแล้วก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ
พี่พี่ไม้ปิงปองอ่ะ
อยู่บนโต๊ะนั่นแน่ไปหลังวัดดีกว่าครับเปลี่ยวดีเชิญครับเผื่อมีอะไรขึ้นมา ผมชื่ออีเทียนเฉาและคุณล่ะชื่ออะไร
หลิวเพียวเพียว
โอ้อยากฝึกเรื่องอะไรไม่ทราบ
วิธีตอแหลผู้ชายไง
การที่จะสวมบทนักเรียนที่มีรักแรกต้องฝึกจากขั้นพื้นฐานตอนนี้สมมุติว่าผมเป็นแขกของคุณมาเที่ยวกับคุณจะทำยังไงต่อไป
ไอเฮียชนแก้วกัน
อย่าเรียกอาเฮียสิคุณเป็นนักเรียนพูดได้แต่ว่าอรุณสวัสดิ์หรือว่าสวัสดีค่ะนิ่มๆหน่อย
หวัดดีวะ
ก่อนอื่นคุณต้องก้มหน้าลงยิ้มเอียงอายหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามเชิญคางคุณขึ้นมาแล้วค่อยพูด
หวัดดีค่ะ
อืมโอ้โหแข็งทื่อไปเอาใหม่ สีหน้าเป็นธรรมชาติหน่อย
หวัดดีนี่ขวัญใจค่ะ
จะขายหมี่ซองหรือไงเอาใหม่ ไม่ต้องฝืนนะ อ๋อ เย้ย
อืม หวัดดีจ้ะ
ตาเหลือกเหมือนผีเดี๋ยวแขกหนีหมดนะเอาใหม่ เป็นธรรมชาติหน่อย นิ่มๆอ่า
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้